มหัศจรรย์ตัวเลข เจ็ดสิบสอง ทำให้เงินวันนี้โตขึ้นเป็น สอง เท่าใช้เวลากี่ปี อ่าผมจะให้หลักคิดอย่างนี้ก่อนว่าการที่เงินก้อนหนึ่งเนี่ยจะโตขึ้นเป็น สอง เท่าเนี่ย เราจะใช้ตัวเลข เจ็ดสิบสอง มาหารด้วยผลตอบแทนในการลงทุน คุณจะจินตนาการว่าถ้าวันนี้คุณสามารถลงทุนให้ผลตอบแทนได้สักเฉลี่ยปีละ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณก็ต้องใช้เวลาทั้งหมดกี่ปี เอา เจ็ดสิบสอง เนี่ยมาหารด้วย หก ก็เท่ากับ สิบสอง ปี ถ้าสมมติวันนี้คุณมีเงินก้อนแรกคือ หนึ่งแสน บาท ที่ที่เตรียมที่จะเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุน คุณต้องใช้เวลาอีก สิบสอง ปีนะ เพื่อที่จะทำให้เงินก้อนนี้ลงทุนแบบให้ได้ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีไปเรื่อยๆทุกๆปีนะครับ สิบสอง ปีเงินจาก หนึ่งแสน ของคุณจะโตกลายเป็น สองแสน แล้วผ่านไปอีก สิบสอง ปี คุณก็จะทำให้เงินก้อน สองแสน เนี่ยโตขึ้นไปเป็น สี่แสน แล้วถ้าอีก อีก สิบสอง ปีข้างหน้าจาก สี่แสน ก้อนเนี้ยก็จะโตไปเป็น แปดแสน คุณเห็นหรือยังว่า ด้วยอำนาจของ ผลตอบแทนของเลขมหัศจรรย์ เจ็ดสิบสอง เนี่ยมีโอกาสที่ทำให้คุณแตะเงินหลักล้านได้ด้วยเงินเริ่มต้นแค่ หนึ่งแสน บาทนะครับ สามสิบ กว่าปี สี่สิบ ปี มีโอกาสเป็นไปได้ ถ้าวันนี้ถ้าคุณต้องการที่จะเกษียณด้วยเงินจำนวนหลัก สิบ ล้าน คุณแค่ต้องมีเงินตั้งต้นก้อนแรกที่ หนึ่งแสนสิบ ก้อน หรือถ้าคุณต้องการมีหลักร้อยล้าน คุณก็แค่ต้องการต้องมี เงินก้อนแรกที่ตั้งต้นน่ะ กี่เท่าไหร่ครับ ร้อยก้อน ถ้าวันนี้ถ้าคุณอยากได้ผลตอบแทนที่เพิ่มมากขึ้น หรือเงินเพื่อถึงเป้าหมายการเงิน สิบ ล้านหรือร้อยล้านที่เร็วขึ้น คุณก็ต้องสร้างผลตอบแทนที่สูงขึ้น ให้จินตนาการนะครับ ถ้าวันนี้ คุณจะต้องสร้างผลตอบแทนเก่งมากเลยในเรื่องของการลงทุน สร้างผลตอบแทนได้ปีละ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คุณใช้เวลาแค่ สาม ปีเท่านั้น เจ็ดสิบสอง หาร ยี่สิบสี่ เหลือ สาม ปี ทุกๆ สาม ปีเงินของคุณจะโตขึ้น สอง เท่า อ่า หนึ่งแสนไปเป็น สองแสน สาม ไซเคิลคุณได้ แปดแสน แล้วถูกไหมครับ สาม ไซเคิลของ สาม ปีคือ เก้า ปี แค่ เก้า ปีเท่านั้นคุณก็มีเงินล้านแล้วนะครับ ถ้าคุณมีก้อนแบบนี้หลายๆก้อน คุณก็มีโอกาสที่จะเกษียณด้วยเงิน สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน หรือ ร้อยล้าน มีโอกาสเป็นไปได้ ก็เลยอยากจะฝากให้ทุกคน สองเรื่องนะครับ เงินลงทุนตั้งต้นให้เยอะไว้ดีมาก อย่างที่สอง ศึกษาเรื่องการเงินการลงทุน แล้วสร้างผลตอบแทนในการลงทุนให้มันเพิ่มขึ้น ก็มีโอกาสที่จะทำให้เงินเติบโตและงอกเงยได้ได้เร็วมากขึ้นเช่นกัน